เจ็ดที่นั่งครับพี่เจ็ดที่นั่งราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่เลยครับ Nissan X-Trail ครับพี่คันนี้ได้สีขาวมุก สองจุดศูนย์ ตัว E สองจุดศูนย์ ตัว E เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับ มีแอร์ด้านหลังเบาะภายในสีเบจนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนะนี่พวงมาลัย multi มี cruise control นะครับ เกียร์มีตัวแบบว่าปรับเป็น Tiptronic ได้นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีกล้อง Around View สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะคันนี้นะครับพี่ X-Trail ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเนสออโต้คาร์เหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ เอส พี Center Car นะครับ สาขาสองนั่นเองนะครับ วันนี้ได้รถครอบครัวเข้ามาหนึ่งคันนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับสำหรับคันนี้คือ Nissan X-Trail Nissan X-Trail หลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะเมื่อจริงๆเมื่อก่อนผมก็ไม่คุ้นเคยนะนะแต่พอมาได้เรียนรู้หลายๆรุ่นเข้ามาก็ X-Trail เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าใช้งานมากๆ เพราะว่า X-Trail คือรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับนะเป็นแบรนด์นิสสันนะครับ แล้วก็ราคาครับพี่ ราคาอยู่แค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พี่ฟังไม่ผิด สามห้าเก้า ได้รถเจ็ดที่นั่งนะครับ Nissan X-Trail คันนี้คือ สองจุดศูนย์ ตัว E นะครับ โมเดลเนี่ยเป็นปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบห้า นะครับนะดีไซน์ดูดีนะ X-Trail กับ Terra Terra มันจะใหญ่กว่านะฮะ X-Trail มันก็จะมีไซส์แบบย่อมลงมานิดนึง ตัวรถคันนี้ได้สีขาวมุกนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับประกันโครงสร้างตัวถังนะครับ ตลอดอายุการใช้งานมีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะครับ ลูกค้า สอง ปีเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดู detail ทีละจุดแล้วกันแล้วสำหรับตัวด้านหน้านะครับ ระบบส่องสว่างของเขาเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้ว อันนี้ลูกค้าเห็นอยู่แล้วเนาะนะมี daytime running light นะ แต่ว่าตัวกระจังสวยนะ กระจังเป็นตัว V กระจังเป็นตัว V นะครับ สวยเลยนะครับนะตัวนี้นะล้อมงล้อแม็กเนี่ยได้ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ขอบ สิบเจ็ด และดิสเบรกสี่ล้อเนี่ยระบบความปลอดภัย เอ บี เอส นะครับ มีให้หมด ชุดกันชนด้านหน้าชิด กันชนด้านหน้าชิดนะครับ ผมก็จะถ่ายไปเหมือนคล้ายๆของเหมือนเดิมนะแต่ผมจะให้ดู detail นะกันชนชิดนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับนะมีคิ้วล้อมาให้นะครับ ทรงมันจะคล้ายๆ Subaru อ่า Forester นะคล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับนะมันจะเป็นรถทรง crossover นิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีบันไดข้างนะนะครับ ด้านข้างมันจะเป็นชุดแต่งเป็นสเกิร์ตนะครับ เหยียบไม่ได้นะ แตกนะ เหยียบไม่ได้นะ แตกนะครับ มันจะเป็นสเกิร์ตแบบนี้นะครับ มันจะยาวไปถึงด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีสเกิร์ตมาอีกนะ มีสเกิร์ตด้านล่างชายล่างมานะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ตัว E นะครับ แต่ว่ามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้แล้วนะครับนะเป็นกล้อง Around View เนาะ เป็นกล้องแบบซ้ายขวาเลยมีให้หมดนะครับ มือเปิดโครเมียมกุญแจเป็น keyless นะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นออกแนวสีเบจนะครับมี cruise control ให้คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่ากิโลนะครับราคาก็ลดจากหน้าป้ายเนาะหน้าป้ายเนี่ยอยู่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับวันนี้เป็นมือสองนะครับก็ปรับลดไปอีกเหลือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หน้าจอตัวนี้จะเหมือนนาวาร่าใช่ไหม เหมือนนาวาร่านะครับแต่ว่ามีกล้องแสดงกล้องถอยหลังนะฮะกล้องสามร้อยได้แล้วก็ แอร์เนี่ยเป็น Dual Zone นะครับแอร์จะมีเฉพาะด้านหน้านะครับสำหรับตัว X-Trail ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet มีให้เกียร์ก็เป็น พี อาร์ เอ็น ดี นะครับ แล้วก็ปรับเป็น Tiptronic บวกลบนะครับตามโลโก้เลยนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นเจ็ดที่นั่งต้องใช้แรงบิดค่อนข้างเยอะ นะครับภายในสวยสะอาดเลยนะครับเป็นสีเบจ นะครับตัวเบาะก็เป็นสีเบจ นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูไปด้านหลังเนี่ย คือมุมมองวิสัยทัศน์การมองกระจกคือโอเคเลยนะ นะผมติดตรงเดียวคือไม่มีแอร์หลังแค่นั้นแหละแต่ว่ามันมีแอร์ตรงตรงด้านล่างนะตรงหัวเข่า นะครับมันไม่มีแอร์แค่ที่หลังคาอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นมันเย็นทั่วถึงอยู่แล้วนะเพราะมันมีแอร์มาช่วยนะมันมีแอร์ตรงนี้มาอีกตัวหนึ่ง นะครับแต่แค่ไม่มีแอร์บนหลังคาหลังคามันก็จะโล่งๆ มันก็จะไม่ได้ drop หลังคามันก็จะดูกว้าง นะครับจริงๆก็เหมือน ซี อาร์ วี แหละ เหมือน ซี อาร์ วี แหละเขาก็ผลิตมาเป็นคู่แข่งกันนั่นแหละ นะครับ ตัวเบาะก็พับได้ทั้งสามแถว นะครับสไลด์ได้ด้วยสำหรับตัวนี้ นะครับตัวรถเนี่ยสวยเลยรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะตัดแต่งตัวถังไม่มีนะครับพี่ดูโครงสร้าง แนวหลังคา สวยกิ๊บ นะครับ เดิมๆพี่สวยๆ นะครับใครสนใจนะครับก็โทรได้เลยศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามนะครับกับตัว Nissan X-Trail นะศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะครับตาม ไอ ดี ที่ผมขึ้นไว้นั่นเอง นะครับประตงประตูทุกอย่างคือเนียนหมดเลยนะ เนียนหมดเลยเนี่ย รอยซีลต่างๆนะครับสวยเดิมลงไปด้านล่างเลย นะครับคือ มันน่าซื้อเพราะตัวราคามันนั่นแหละ น่าซื้อเพราะตัวราคาแล้วแหละ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ได้รถยนต์แบบ เอาจริงๆดีไซน์มันก็เหมือน Lexus เหมือนกันนะ เหมือน Impreza เอ้ยไม่ใช่ Impreza เหมือน Forester เหมือน Lexus แต่ท้ายได้เหมือน Lexus นะครับ นะมันก็จะมีชุดแต่งด้านท้ายนะครับเป็น diffuser มีไฟทับทิม นะครับแล้วก็เสาวิทยุนะครับแล้วก็พวกไฟเบรกดวงที่สามอะไรตรงนี้นะครับก็มีให้ครบเลย นะครับใครสนใจคันนี้ก็เข้ามาดูรถได้นะครับรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ เสรีไทยหกสิบสี่นะครับ เอส พี Center Car นะครับสาขาสองนั่นเอง นะของเราเนี่ยมันมีสองสาขานะแต่อยู่ใกล้ๆกันนะมีที่จอดรถประมาณสี่ที่ นะครับก็ ต้องบอกว่ารถเยอะ สามสี่ร้อย คันนะครับหารุ่นไหนก็มีนะเก๋งกระบะตอนตรงตอนเดียวมีตู้เย็นตู้หลังคาตู้เปล่าอะไรก็มีหมด นะ Fortuner รถตู้หน้าสั้นหน้ายาวนะครับ Majesty รวมถึงเบนซ์ ต่างๆมีให้หมดนะครับพวกไฮบริดปลั๊กอินอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลย นะครับอันนั้นก็ปรับลดราคาเยอะเลยจากล้านกว่าเหลือ เหลือล้านต้น นะครับนะตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ มีที่เท้าแขนที่วางแก้วน้ำให้อย่างดีนะ ตัวนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ตัวเบาะอันนี้เมื่อกี้ผมถ่ายคลิปสั้นไปผมพับลงไป คือจริงๆมันก็ดึงขึ้นได้นะ ก็ดึงขึ้นอย่างเงี้ย ดึงขึ้นอย่างเงี้ย คือมันนั่งได้นะ แต่ว่าอันนี้เราสไลด์เบาะแถวสองมาเยอะเกินนะครับ เพราะว่าเบาะแถวสองเนี่ยมันเป็นรางสไลด์นะครับ มันสไลด์เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ เดี๋ยวโครงสร้างเดิมนะครับสำหรับตัว Nissan X-Trail คันนี้นะครับ เป็นโมเดลปี สองพันสิบห้า แนะนำซื้อเงินสดคุ้มกว่านะครับ สามห้าเก้า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด แวต สองหมื่น กว่าบาท แวต สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์ปี สิบห้า เนี่ย ดอกเบี้ยมันจะค่อนข้างสูงนิดนึง ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ชมนะครับ กับ สองจุดศูนย์ ตัว E Nissan X-Trail ก่อนหน้านี้มีสีเทาสีแดงขายไปหมดแล้วนะครับ ก็ได้สีขาวคันนี้มาอีกคันหนึ่ง ได้สีขาวคันนี้มาอีกคันหนึ่งนะครับ รถก็ต้องบอกว่าโครงสร้างสวยเดิม โครงสร้างสวยเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ หัวโช้คเดิม <coughs> ซีลเซิร์นทุกอย่างเดิมหมด ซีลเซิร์นทุกอย่างเดิมหมดนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ ใครหาคันนี้อยู่นะครับ รีบติดต่อเข้ามานะครับผม ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบตัวรถเนี่ย เราก็จะทำสปาให้นะครับ ปรับสภาพขัดทรงขัดสี ถ่ายของเหลวนะครับ ทำให้หมดนะครับ มีบริการส่งรถให้ฟรี สองร้อย กิโล ฝาก Nissan X-Trail คันนี้ไว้ด้วยครับ